ร้อนร้อน
พี่ดองสวัสดีครับ
นะครับ
วันนี้มีอะไรมาใหม่ครับ
มี aNueNue solid นะฮะมี flame maple ก็มี solid mahogany แล้วก็มี solid mango ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีไซส์ต่างๆนะครับ มีไซส์คอนเสิร์ต ไซส์คอนเสิร์ตเหมือนกันโคอะนะมีหลายแบบ Bruko ก็มีไม่ต้องแย่งกันแล้วครับ
นี่ครับบูโก้
ใครอยากได้ก็มาเลยครับบางคนก็กลัวหาว่าหาว่าของจะหมดจริงๆไม่หมดนะครับ มาได้เลยครับ มีของแต่ว่าร้านอาจจะปิด
แล้วก็ Island นะครับ
Big Island นะ solid นี่มุมนี้มุม solid ล้วนๆ
แล้วลองเสียง aNueNue นะครับ
Big Island mahogany นุยลองเสียง อ่าเล่นพลาดนิดหนึ่ง
โอเคครับ อันนี้เมเปิลครับ ต่อไป
เมเปิล นี้มะฮอกกานีนะครับ
เออ
อ่า อันนี้ต่อไปก็เป็น
mango
mango นะฮะลอง mango ดู
โอเคครับ
โคอ่าไหมครับ
บูบู บูโครนะครับ
ดูโก้ดู
number หกครับ โอ้โหชัดเจน
สีดำ
จะเล่นเพลงเดียวกันนะครับ
ลองสีดำดูนะฮะ ทิปหายไม่มีรู
เออ
อ่าได้อยู่
Island นะครับ
นะ
Big Island
Big Island อยู่ไหนอ๋อนี่ลอง นะ